ช่วงทำกินก็ได้ ทำขายก็รวย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์โกกิ เมนูหนวดปลาหมึกชุบแป้งทอด วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมาชวนทำเมนูหนวดปลาหมึกชุบแป้งทอด หนวดปลาหมึกสดชิ้นแบบพอดีคำ ชุบแป้งบางๆ แล้วทอดจนกระทั่งเหลืองกรอบ เสิร์ฟร้อนๆ คู่กับมายองเนส สาหร่าย ปลาแห้ง เป็นเมนูง่ายๆ แต่สร้างกำไรได้จริงนะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่หนวดปลาหมึกลงในภาชนะตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยป่น และขมิ้นผง เคล้าให้เข้ากัน หมักไว้ นำหนวดปลาหมึกที่หมักมาเสียบไม้ เรามาเตรียมแป้งกันค่ะ ใส่แป้งประกอบอาหารตราโกกิ ตามด้วยโซดาเย็นจัด คนให้เข้ากัน นำหนวดปลาหมึกที่เสียบไม้ลงชุบแป้งให้ทั่วนำลงทอดจนกระทั่งสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักจนสะเด็ดน้ำมัน วางหนวดปลาหมึกลงในภาชนะ บีบมายองเนส โรยหน้าด้วยปลาโอแห้งและสาหร่ายเส้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนวดปลาหมึกชุบแป้งทอด เหมาะสำหรับทำขายในร้านอาหาร ร้านริมทาง และทำกินเองก็ได้ ทำขายก็รวยนะคะ อย่าลืมค่ะ เอาสูตรนี้ไปทำตามกันเลยนะคะ